สวัสดีครับผมบุญชูนะครับ คนรักตะกร้อนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมบรรยากาศการซ้อมนะครับวันที่ สี่นะครับของน้องๆนะครับ นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างแป้นนะครับ ก็นะครับหลายคนมีการพัฒนา ที่ดีขึ้นนะครับ หลายคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับก็ก็เดี๋ยวพากันไปชมนะครับก่อนที่จะไปชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับ ช่องคนรักตะกร้อด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ อ่านะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับจะเป็นเจ้าตองนะครับอ่าตองหวัดดีนะลูก อ่าแนะนำตัวลูกชื่ออะไร
ชื่อเด็กชายธนพลพิมพันธ์ชื่อเล่นชื่อต้องครับ
อยู่ปอไหนลูก
ป หก ครับ
เป็นตำแหน่งตัว
เสิร์ฟครับ
ตัวเสิร์ฟนะครับกำลังหัดให้เสิร์ฟหลังเท้านะครับมาดูการเสิร์ฟนะครับวันนี้อาจารย์ให้อ่าซ้อมเสิร์ฟกี่ลูกลูก
สองร้อยลูกครับ
สองร้อยลูกอ้าวลองดูนะครับ เอาเรื่อยๆลูกเรื่อยๆ นะครับอันนี้กำลัง กำลังหัดนะครับให้ หัดเสิร์ฟหาวงตัวเองยืนยืนยืนให้คงคงที่ลูกยืนให้มั่นยืนให้มั่นเวลาเขาเสิร์ฟมันคอยบรรลุออกจากวง นะครับนี่ก็อีกตัวหนึ่งอ้าวสู้ๆนะ ได้กี่ครั้งแล้ว
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบแล้วนะครับเหลืออีกร้อยสามสิบอ้าวสู้ต่อไป อ้าวนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเสิร์ฟนะครับก็กำลังให้หัดเสิร์ฟนะครับเจ้าเต้นะครับมสองนะครับ เสิร์ฟดีๆโยนดีๆเอาไหม ตั้งใจลูกตั้งใจ เพิ่งเอามาหัดใหม่นะครับเพิ่งเอามาหัดใหม่ นะครับ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไอ ชื่ออะไร มิน มินบ่ มินนะครับอันนี้เป็นผู้หญิงนะอยู่ชั้นมหนึ่งนะครับ เออหัดเสิร์ฟหาวงตัวเองให้ได้หาวงตัวเองให้ได้นะครับส่วนอันนี้อันนี้ชื่ออะไรลูก ชื่อผู้อยู่มสามใช่ไหมอ่าอันนี้ในเล่นในตำแหน่งตัวตัวทำ เอ่อตัวฆ่านั่นแหละตัวทำอ่า นะครับก็ก็รอดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับภาพมาให้ดูเดี๋ยวจะพาไปดูรุ่นเด็ก วันนี้นะครับพิเศษหน่อยนะครับมีรุ่นพี่นะครับจาก อดีตโรงเรียนกีฬานะครับมาให้ความรู้นะครับกับน้องๆรุ่นจิ๋วของเรานะครับ ก็จะมี พี่พัดพลนะครับ อ่านักตะกร้ออดีตนักตะกร้อโรงเรียนโรงเรียนกีฬาอะไรนะ นครปฐมนะนี่ชื่อพัดใช่ไหมพัดนะครับอดีต นักตะกร้อนะครับโรงเรียนกีฬานครปฐมนะครับ ส่วนนี่พี่ซีนะครับก็อดีตนักกีฬาตะกร้อโรงเรียนกีฬา นครพนมนะครับ อันนี้เจ้าพีนะครับก็ วันนี้มาให้ความรู้นะครับกับน้องๆในการหัด เดาะตะกร้อนะครับถ้าเกิดวันนี้น้องๆเดาะไม่ถึงห้าครั้งก็จะไม่ให้กลับบ้านเหมือนกันกับน้องๆนะครับ เอาอันนี้ชื่อ ชื่อพล ใช่ไหมพลนะครับเป็นอดีตนักกีฬานครปฐมเหมือนกันนะครับ ก็ได้น้องๆครับ มาช่วย อันนี้ซื้อยัง ซื้อยังครับ
ธนากรครับ
ธนากรชื่อเล่น
กร
เออนะครับอันนี้ก็เป็นเด็กที่พิเศษเป็นเด็กพิเศษหน่อยนะครับแต่มีความรักนะครับในการเล่นตะกร้อใช่ไหม
ครับ
เออเอาสู้ๆ เอานะครับมาดูตัวยกในตำนานของเรานะครับ นะครับเออเอามายกโชว์ดูให้ มายืน เล่นในตำแหน่งตัวชงนะครับป หก นะครับหนึ่งสอง หนึ่ง สองเยี่ยม หนึ่ง สอง อ่า อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมาชื่อน้องอะไรครับ น้องบีม น้องบีมก็เล่นในตำแหน่งตัวยกเหมือนกันเอาลองดูสิ เยี่ยม หนึ่งสองสูงหนึ่งสองสูง เยี่ยมนะครับ โอเคฮะอันนี้ชื่อน้องอะไร น้องบิ๊กนะครับเอาเราเริ่ม เยี่ยมนะครับ ยกสูงสูงยกสูงสูงเยี่ยม นะครับ เอาเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับจะให้ไปดูนะครับการทำของเด็กๆนะครับก็ ตอนนี้ยังขึ้นครบรอบยังไม่เก่งนะครับก็ให้หัดซันแบ็กลูก ที่มันชัวร์ๆก่อนแล้วก็ลูก ขึ้นม้านะครับขึ้นม้าเดี๋ยวไปดูกันครับต่อไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูการทำนะครับของน้องอะไรชื่อน้องอะไรลูก น้องออมนะครับเป็นนักเรียนชั้นป หก ใช่ไหมป หก นะครับรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีนะครับมาดูนะครับการทำ พร้อม เอ้า เยี่ยม เอ้า ยกมานี่เอ้า เยี่ยมกดให้ลงกดลงให้ได้กดลงให้ได้ เยี่ยมกดลง กดลง เยี่ยม ปล่อยไปเลย อู้ เยี่ยม มาเก็บตะกร้อมาเก็บตะกร้อมา เหลืออีกนะ เร็ว กดลงให้ได้กดลงให้ได้กดลงให้ได้ กดลงให้ได้ กดลงให้ได้ เออนี่ละเต้นแบบนี้ละ ทิมดากลง โอเค อ่ะอีกคนนึงมา ชื่อยังก่อน ดิว ดิว ดิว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  ยืนอยู่เส้นแดงนั่นเออนั่นแหละเขาย้ำไหนเขาก็แล่นมาสปริงเอา เงื่อนแห้งเอาไหม เยี่ยม เยี่ยมนั่นละ เยี่ยมเอาไหม เร็ว เยี่ยมนั่นละ เร็วกัดเกี่ยวได้เออเอาน้ำตะกร้อมา เอา น้ำตะกร้อมาลูกน้ำตะกร้อมา สู้ๆครับ ความจนมันน่ากลัว
เออ
เอาตะกร้อมาเร็วลูกมา เร็วกว่านี้ เยี่ยม เร็ว เฮ้ย <laughs> เอาโอเคนะครับ